สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะไปเที่ยวกันอีกแล้ว เย้
กลับมาแล้วนะทุกคนกับคลิปเที่ยวญี่ปุ่น สองพันยี่สิบสี่ นะ รอบนี้เราไปเที่ยว สอง ภูมิภาคด้วยกันก็คือโทโฮคุและก็คันโต เริ่มจากไปชมหิมะฟูๆที่อาโอโมริ ต่อด้วยร่องเรือชิลๆฟังเพลงที่เกบิเกจอร์จ พาลูกรักไปเที่ยวอควาเรียมและเก็บสตรอเบอรี่ที่เซนได ไปเป็นผู้ประสบภัยหนาวที่คาวาโกเอะ ชมธรรมชาติสวยๆที่นิโก้ แวะถ่ายรูปซากุระที่บานเร็วที่สุดในญี่ปุ่นที่อาตามิ นมัสการพระใหญ่ไดบุตสึที่เมืองคามากุระ เซฮายคุณกันดั้มที่โยโกฮาม่า และเที่ยวจุดเช็คอินใหม่ในโตเกียว ชมวิวที่ชิบูย่าสกาย เดินเล่นที่แฮร์รี่พอตเตอร์สตูดิโอแห่งใหม่ล่าสุด และที่อื่นๆในโตเกียว ไปเที่ยวพร้อมกัน Travel with Kan
ทุกคนตอนนี้ก็เราก็มาถึงที่เซบูแล้วเนาะฟิลิปปินส์ก็รอบนี้มาโตเกียวก็เป็นแบบว่าต่อเครื่องนะจ๊ะอ๋อลืมบอกไปเรากำลังจะไปญี่ปุ่นกัน เดี๋ยวต่อเครื่องแล้วก็นั่งเครื่องอีกหนึ่งชั่วโมงไม่ใช่สิ ต่อเครื่องรอเครื่องหนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะต่อเครื่องอีกประมาณสี่ชั่วโมงจ้ะไปเจอกันที่นาริตะเลยตอนนี้ถึงนาริตะแล้วทุกคน ในที่สุดนะหลังจากที่ไม่ได้มาญี่ปุ่นนานมากเนาะนี่แล้วเราก็มีใครเอ่ย ดาต้า และมีป๊าป๊าด้วยป่ะเดี๋ยวขึ้นก่อน
รอบนี้นะเราเข้าเมืองด้วย Skyliner เนาะของค่ายเคเซ นั่งประมาณ สี่สิบห้า นาทีก็ถึงที่อุเอโนะเลยจ้า
ตอนนี้ถึงที่พักแล้วนะทุกคนแล้วก็มีเจ้าตัวเปื่อนอยู่ด้วย ก็วันนี้ไม่ค่อยได้ไปไหนเลยเพราะว่ามาถึงก็มาซื้ออุปกรณ์กันหนาวเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเซนไดก็เดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้จ้าทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปเซนไดแล้วนี่นี่คือผู้ร่วมทริปนี่แล้วก็มีลุงด้วย เดี๋ยวไปเจอกันที่เซนไดนะครับนะครับ
รอบนี้นะเราใช้ เจ อาร์ East Pass เนาะราคา สามหมื่น เยนเพื่อจะไปเที่ยวแถบโทโฮคุจ้า
ทุกคนตอนนี้เรามาถึงเซนไดแล้วนะแล้วก็กระเป๋าไปเก็บที่โรงแรมเรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาจากที่เราไปซาโอะออนเซ็นก็เดี๋ยวจะกลับมารีวิวห้องให้ดูนะจ๊ะก็ตอนนี้กำลังจะเดินไปสถานีเซนไดเพื่อที่จะไป Yamagata แล้วก็ไปซาโอะเพื่อจะไปตามปีศาจหิมะไปไปกัน
ช่วงที่เราไปเนาะเป็นต้นกุมภาก็คือเหมาะสมกับการที่จะไปดูปีศาจหิมะกันสำหรับรถไฟไป Yamagata เนี่ยก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆเนาะก็จะถึงจ้า สุดท้ายแล้วเนี่ยกว่าจะถึง Yamagata เนี่ยก็ใช้เวลาร่วม สอง ชั่วโมงเลยทีเดียว เพราะว่าลมแรงมากแล้วก็รถเนี่ยมันจะหยุดแบบพักเป็นช่วงๆอย่างเงี้ยนะ ในที่สุดก็ถึง Yamagata ทุกคนแต่ว่ามีข่าวร้าย
ทุกคนตกลงเราไม่ได้ไปดูแล้ว Snow Monster ขึ้นไม่ได้เพราะว่าลมแรงแล้วตอนแรกก็เห็นอากาศดีอยู่ แต่ว่าอยู่ดีก็มันครึมๆมาก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะหาที่เที่ยวใน Yamagata แทน ซึ่งไม่รู้จะเที่ยวอะไรเหมือนกัน โอเค ไปดูกัน ตอนนี้มากินทงคัตสึนะทุกคนยอมใจไม่ได้ไปดูปีศาจหิมะนี่ น่ากินเวอร์ กินกันจ้า สำหรับใครที่จะมาซาโอออนเซ็นหรือว่าเอ่อ Snow Monster เนาะก็ให้มาออกสถานีมาทางซ้ายนะ แล้วก็จะมีเนี่ย ที่ซื้อรถบัสตรงนี้แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ไปละเพราะว่ามันขึ้นไม่ได้เนื่องจากอากาศแย่ลมแรงเนาะแล้วก็เรากำลังจะเที่ยวอ่าเมือง Yamagata กันไปดูว่าเราจะได้เที่ยวอะไรบ้างจ้า
มาไหม
ตอนนี้กำลังมาถึง Yamagata โจหรือว่าปราสาท Yamagata นะทุกคน ก็อากาศประมาณสี่องศา เย็นจะยังมี หิมะอยู่ตามทางอยู่เลย ป่ะเดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้มาตรง Yamagata castle ruin แล้วนะ ruin หมายความว่าซากปรักหักพังใช่ไหมก็จะเป็นคาดว่าน่าจะเป็นโซนนี้นะ แล้วก็ เดี๋ยวกำลังจะลอง เดินเล่นๆอยู่แล้วก็ เจออนุสาวรีย์ข้างหน้าด้วยไป
สำหรับปราสาท Yamagata ทุกคนก็สามารถมาเดินเที่ยวกันได้นะ ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีจากสถานี Yamagata เลย ช่วงที่เหมาะสมที่สุดเนี่ยเราคิดว่าน่าจะเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิเนาะก็เพราะว่าตรงเนี้ยมันมีต้นซากุระถึง หนึ่งพัน ต้นเลยนะ เราคิดว่ามันน่าจะสวยมากเลยถ้ามาช่วงนั้น สำหรับที่นี่ไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับการเข้ามาชมนะทุกคนก็เดินเข้ามาได้เลย ถ้าใครมาช่วงซากุระอย่าลืมมาเล่าให้เราฟังด้วยนะว่าสวยขนาดไหนส่วนเราก็ได้เจอสิ่งนี้แทนจ้า
ทุกคนหิมะตกแล้ว ว้าว ไม่รู้ในกล้องเห็นปะนะ มันกำลังเริ่มตกแล้ว ว้าว สวยมาก ตอนนี้เจออะไร
หิมะตกแล้ว
เย้ ใช้ได้ไหม ลุงเป็นไงบ้างลุงแฮสคอมเมเหรอ เย้หิมะตก ว้าวว้าว เป็นไงลูกหนาวป่ะ หนาวเปล่า ป๊าป๊าบอกป๊าป๊าบอกดาต้าเป็นอะไรนะ
ฮะ
เหมือนชินจังเหรอ
ชินจัง
ใช่ป่ะเนี่ย
แก้มปอง
ใช่จินเอ หิมะกำลังตกแล้ว หิมะตกแล้ว เห็นปะนะในกล้อง ทุกคนสำหรับอ่า Yamagata เนาะที่ตอนแรกจะไปซาโอมอนสเตอร์ก็ไม่ได้ไป แต่ว่าสิ่งที่เราเจอก็คือ เราเจอหิมะตกที่ Yamagata ด้วยนะก็ ก็วันนี้ วันที่สองก็ถ่ายได้แค่นี้ทุกคนมากับเด็กด้วยเนาะ ก็ยังไงถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ที่ช่อง Travel with Kan นะจ๊ะ ลาไปด้วยหิมะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
End credit นะจ๊ะ ก็พวกเราไปกินลิ้นย่างกันที่เซนไดก่อนที่จะเข้าโรงแรมจ้า
นี่คือโรงแรมที่เราจะนอนในคืนนี้นะจ๊ะ จื๊บแถมเด็กหนึ่งคนอ่ะไม่ใช่ก็ประมาณนี้เนาะนอน ใช้ได้อยู่กว้างกว่า เอ พี เอ นิดหนึ่งโอเค